สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกับ Aristutor Tarot Story กันแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะเราจะมาทำ Pick a Card เหมือนเคย เหมือนเดิมตลอดเลย แล้วก็หัวข้อที่ทุกคนกดเข้ามาเนี่ย ก็น่าจะเป็นเรื่องของแบบความคาดหวังล้วนๆเนาะทั้งแรงปรารถนาทั้งความอยากทั้งความแบบสับสนทุกอย่างเราจะมาตอบในคลิปนี้นะคะ ก็สำหรับเอาใจคนโสดนิดนึงละกันแล้วก็ตอนนี้มันปลายปีแล้วด้วยก็จะเข้าสู่ต้นปีเนาะก็มีความอยากในเรื่องของความรักเนี่ยสูงขึ้นว่าตัวเองเนี่ยจะมีแฟนไหมจะได้แฟนไหมแต่วันนี้เราขอคนโสดที่มีตัวละครนิดนึงละกันว่า เราน่ะจะได้เป็นแฟนกับเขาไหมเออนะคะก็นึกถึงตัวละครของตัวเองให้ชัดเจนละกันนะคะวันนี้นะอ่ะเอาง่ายๆอลิสขอบอกกติกาง่ายๆก่อนสำหรับคนใหม่ที่เพิ่งเจอกับอลิสนะคะอย่าลืมนะคะดูคลิปนี้แล้วกดไลค์กดแชร์และกด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะจะได้มีแรงมาทำคลิปมันๆสนุกๆให้กับทุกคนเหมือนเดิมนะอ่ะกติกาของเรานะหลับตาให้ถึงเขาอ่ะให้ชัดเจนบอกชื่อให้ชัดเจนพร้อมกับตั้งคำถามวนไปนะคะวันนี้เราจะตั้งคำถามกันว่าฉันจะได้เป็นแฟนกับเขาไหมฉันจะได้เป็นแฟนกับเขาไหมฉันจะได้เป็นแฟนกับเขาไหมถามอย่างเงี้ยค่ะวนไปเนาะเราหลับตาแล้วพอลิ pop up ภาพขึ้นมาบอกลืมตาเนี่ยคุณก็เลือกไพ่นะคะโดยวันนี้เราจะประประกอบไปด้วยสัญลักษณ์ด้วยนะถ้ามีสัญลักษณ์ไหนที่ดึงดูดมากที่สุดไพ่สำรับไหนนะคะดึงดูดเรามากที่สุดก็เลือกอันนั้นได้เลยนะคะโดยวันนี้เราหยิบสองสำรับมาประกบมาเจอกันหน่อยนะคะก็คือ Romantic Tarot แล้วก็ Crystal Vision Tarot นะคะสองนี้ไม่เคยเจอกันก็เอามาเจอหน่อยเอาใจความรักนิดนึงนะอ่ะถ้าตอนนี้ทุกคนพร้อมแล้วนะคะอลิสอยากให้ทุกคนเนี่ยทำสมาธิเปิดใจกับไพ่เปิดใจกับอลิสไว้นะคะและหลับตาลงได้เลยค่ะ นึกถึงเขาให้ชัดเจนนะ ตั้งคำถามนะคะ พร้อมนะหนึ่ง สอง สามลืมตาค่ะ สำหรับคนที่เลือกไพ่กลุ่มที่หนึ่งนะคะเป็นรูปสายลุงนั่นเองเนาะเป็นกลุ่มน้องสายลุงนะแล้วก็เลือกไพ่โรแมนติกทาโร่ทั้งหมดเลยนะคะเดี๋ยวเราจะมาดูกันเออไพ่โรแมนติกแล้วชีวิตจริงจะโรแมนติกหรือเปล่านะอ่ะอย่างแรกที่ลิซจะดูนะคะขอดูเรื่องความรู้สึกของน้องสายรุ้งทั้งหมดนะคะทุกคนคือน้องสายรุ้งของอลิสแล้วนะน้องสายรุ้งนะคะความรู้สึกตอนนี้ใจตอนนี้แล้วก็กับความรักครั้งนี้มันเป็นแบบไหน เออก็ ตามภาพ ตามภาพ มันมี feel ความมโน ความฟุ้ง ความคิดนะคะ แล้วก็ความคาดหวังเนี่ยอยู่ในใจพอตัวเหมือนกัน แปลว่าน้องสายรุ้งเนี่ยชอบคนที่อาจจะมีความไกลตัวเบาๆนะคะ หรือว่าเป็นคนที่น่าจะยากอยู่นะ ไม่ได้เป็นแบบง่ายๆ แล้วก็ไม่น่าจะมีโมเมนต์อะไรเยอะ เป็นกลุ่มที่นึกถึงคนแบบ ถ้าได้มาคือแบบคงฟินน่าดูอะ มันเป็นแบบนึกถึงคนแบบฟินๆ นึกถึงแบบ เฮ้ย มันมีทั้งความต่าง มันมีทั้งความปรารถนาและความคาดหวังเนาะ หรือบางคนอาจจะคิดถึงคนไกลไปเลยแบบมันยากต่อการที่จะได้แบบพบปะพบเจออะไรประมาณนี้ หรือแบบเป็นไอดอล เป็นอะไรประมาณนี้ก็เป็นได้ ก็เป็นได้สำหรับกลุ่มที่หนึ่งหรือกลุ่มสายรุ้งนะคะ แล้วในส่วนนี้เราก็มีความคิดว่าในใจของคุณเองคุณก็รู้สึกว่ามันเหมือนได้แค่คิด ได้แค่อยู่ในใจ รักอยู่ในใจ เก็บไว้อยู่ในใจมาสักระยะแล้ว หรือบางคนค่ะก็ชอบมานานมากๆ แล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยถ้ามันจะได้ก็คือได้ มาถามไว้มาดูไว้ แล้วก็สำหรับคลิปนี้คุณอาจจะไม่ได้คาดหวังอะไรมาก แต่ก็มีใจลึกๆอยู่ใช่ไหม เอาเป็นว่า feel feel แบบฟินๆ ละกัน ฟังไปแบบฟินๆ นะคะ สำหรับความรักครั้งนี้ แล้วคุณก็ดูไม่ได้ action อะไรด้วยนะคะ รอให้เวลามันผ่านเลยไป บางทีจังหวะที่ดี จังหวะที่ได้ก็กลัวไม่มั่นใจอะไรประมาณนี้ มันก็เลยทำให้เสียโอกาสไปได้ ดังนั้นอันนี้อาจจะเป็นข้อเสียของน้องๆสายรุ้งทั้งหลายนะคะ ทีนี้เรามาดูว่าแล้วตอนนี้เขาฝั่งเขาบ้าง ฝั่งเราเนี่ยรู้สึกแล้ว แน่นอนเราชอบเขาเราต้องการ แล้วฝั่งเขาล่ะ อืม จริงๆ เฮ้ย คนที่คุณคิดถึงอยู่เนี่ย คือเรารู้สึกได้ได้ชัดอย่างหนึ่งว่าเขามีคนในใจมากกว่า หนึ่ง สอง สาม คือเขายังดูเป็นฝ่ายเลือก คุณคิดคน คิดถึงคนที่เขาดูเลือกได้อะ เขาดูแบบเป็น เป็นคนคุมเกมอะ อลิเลยไม่แน่ใจว่าวันนี้ความรู้สึกของเขาเนี่ย มันเหมือนแค่อยากคุมเกมคุณหรือเปล่า คือมันมีโมเมนต์ที่เขาก็รู้สึกดีนะ เขาก็มีความรู้สึกดีกับคุณ แต่ว่าในใจเขาลึกๆเนี่ย เขาก็ดูยังไม่ได้พร้อมที่จะมีความรักหรือความสัมพันธ์ เขารู้สึกดีและมีความสุขกับอารมณ์แบบเนี้ย อารมณ์ที่แบบมีคนมีรักมาชอบ มีแบบไปกุ้งกิ้ง มีไปอะไรอย่างเงี้ย บางคนอาจจะมีการเดทกันแล้วด้วยซ้ำ แต่ว่าก็ยังไม่ได้มีความชัดเจนใดๆ เพราะว่ามันมาจากความรู้สึกของเขา แล้วความรู้สึกของเขาอะ มันก็มีความแบบเยอะแยะมากมาย และมีความคาดหวังด้วย คนที่เขาชอบ คนที่เขาต้องการเนี่ย ก็ดูแบบว่า มันเหมือนแบบมันไม่ลงตัวสักทีอะ คุณอาจจะเป็นคนหนึ่งที่เขาชอบ แต่ชอบในด้านนี้ แต่เขากลับไม่ชอบอีกด้านนึง แต่ไปชอบอีกคนนึงในด้านนี้ที่ขาดขาดเกินเกิน เราก็เลยรู้สึกเฮ้ยคนนี้มันยังไม่ยังไม่ได้ใช่พอตัวนะ สำหรับคน คนที่อยู่ในสายรุ้งนะ ตัวสายรุ้งเราเลยมองว่าความหลากหลายตรงนี้เนาะ ด้วยพื้นฐานคุณเลือกสายรุ้งด้วย คุณเองก็รู้ดีว่าฝั่งเขาเนี่ยก็ยังไม่ได้มีความแบบจริงใจหรือจริงจังพอตัว แล้วฝั่งคุณเหมือนกัน ฝั่งคุณก็ยังรู้สึกว่าเราเองเนี่ยก็ยังพอมีสิทธิ์ที่จะ เขาเรียกว่าไงอะ เลือก แล้วก็มีสิทธิ์ที่จะแบบหาหนทางของตัวเองในความรักครั้งนี้ จะเป็นแฟนหรือไม่เป็นแฟน คุณก็แบบโอเค รู้ก็คือรู้ เป็นก็เป็น ไม่เป็นก็ไม่เป็นไร เพราะว่าในส่วนนี้โอกาสนะ โอกาสของกลุ่มน้องสายรุ้งทั้งหมดเลย เรามองว่ามีโอกาส ถ้าบอกว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ กับคนเนี้ย คุณจะได้เป็นแฟนเขานะ เป็นแฟนนะ ยังไม่ได้พูดถึงเนื้อคู่หรือคู่ที่ใช่นะ เอาแค่เป็นแฟนแล้วมีโมเมนต์แฟนอะ มี มีนะคะ เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ น่าจะอยู่ประมาณ หกสิบเจ็ดสิบ ไม่ได้เยอะ ไม่ได้เยอะไปถึง แปดสิบ เก้าสิบ ไม่ได้เป็นแบบ commitment ขนาดนั้น แต่อาจจะได้โมเมนต์ โมเมนต์ที่คุณได้กลับมาคิดแบบว่า เฮ้ย แค่นี้ก็ได้แล้ว แค่นี้ก็สุขใจแล้ว <chuckles> ลิ้นเป็นไร <chuckles> นะคะ ก็รู้สึกได้ว่าคุณ คุณโอเค โอกาสมันได้ประมาณนั้นแหละ มากไปกว่านั้นอลิคิดว่ามันจะเหนื่อยมากกว่า มันจะกลายเป็นความคาดหวังแล้ว มันจะเป็นการที่แบบ เขาเรียกว่าอะไร ยัดเยียดความรู้สึก เลยอยากให้ระวังละกัน โอกาสของอลิสที่บอกไปเนี่ย มันอาจจะตรงแบบสุดๆไปเลย หรือมันอาจจะไม่ตรงกับคุณเลยก็ได้นะ มันอยู่ที่พื้นฐานการที่คุณตั้งใจคิดถึงหน้าเขา แต่ถ้าคุณรู้สึกว่าการที่อลิสอ่านความรู้สึกเขาและความรู้สึกรู้สึกของคุณอะตรง ดังนั้นเนี่ยโอกาสหรือแนวโน้มอะอลิสก็เลยมองว่าเก็บเป็นความทรงจำที่ดี คุณได้มีโมเมนต์กับเขาแน่นอน บางคนอาจจะได้ไปเดทนะคะ สำหรับคนที่ยังไม่เคยเดท บางคนที่เดทเดทแล้วก็อาจจะมีโมเมนต์ที่เขาเนี่ย take care เรา แล้วก็ให้เกียรติเรา แล้วก็เขาเรียกอะไรอะ เหมือนเขาอยากจะลองสักตั้งอะ แต่อลิสรู้ รู้สึกได้ว่าคำว่าแฟนมันยังให้กันไม่ได้ ลองใช้เวลาดูไปอีกนาน อีกนานนะ อีกนิดนึง ดังนั้นคลิปนี้มองว่าตั้งแต่คุณวันที่คุณดูคลิปนี้นะ ประมาณ หนึ่ง สอง สาม ประมาณสัก สามถึงสี่ เดือน ถ้าเขายังอยู่ในใจคุณ เขามีโอกาสที่จะเป็นแฟนคุณได้ แต่ถ้านับไปแล้วมันเหมือนมันไม่ใช่แล้วอะ มันจะมีตัวละครใหม่ขึ้นมา เพราะว่าใบสุดท้ายไพ่ได้แนะนำไว้แล้ว แล้วก็ทิ้งปมไว้ให้แล้วว่า วันนี้คุณมีสิทธิ์เลือก แปลว่าค่ะ คนที่คุณกำลังคิดถึงอยู่เนี่ย เขาก็มีสิทธิ์เลือก เขาก็ปล่อยให้คุณเลือก เขาปล่อยให้คุณเข้ามาอยู่ในชีวิตเขา คุณก็ปล่อยให้เขามาอยู่ในชีวิตเขา แต่พอถึงจังหวะหนึ่งหมดเวลาแล้วก็คือหมดเวลา ไม่ฝืน ไม่หือไม่อือ จบคือจบ ปล่อยคือปล่อย พอไปเสร็จคุณได้เจอของใหม่เข้ามา ดังนั้นกลุ่มสายรุ้งเตรียมตัวนะคะ ได้รับของใหม่ แต่ว่าคนคนนี้มีโอกาสได้มีโมเมนต์แฟนเล็กน้อยนะคะ กับคำตอบของวันนี้ ยังไงหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อย อลิคิดว่าเอาคำแนะนำลองไปปรับใช้เป็นสไตล์ของคุณเองละกัน อลิตัดสินให้คุณไม่ได้ คุณอาจจะได้เป็นแฟนกับเขาเลยก็ได้นะ อลิอาจจะไม่ต้องแม่นเลยก็ได้ แต่แค่อลิรู้สึกว่าคุณต้องดูดีๆว่าใจของคุณเนี่ยเป็นแฟนแล้วยังไงต่อนะคะ เพราะว่าณตัวตนของคุณมันยังมีความแบบคิดเยอะ แล้วก็มีความเพ้อและความมโน drop ลงนั้นมาสร้าง balance ให้ตัวเอง แล้วก็เดินต่อไปต่อค่ะ สวยๆ เชิดๆ วันนี้ก็อ๋อ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้เป็นกำลังใจนะ คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะ แล้วก็อลินทิ้งลิงก์เพจไว้นะ ยังไงก็ไปติดตามทางแฟนเพจเผื่อจะมีการไลฟ์สดนะคะ แล้วก็มีการแบบความใกล้ชิดกันมากขึ้น ยังไงฝากติดตามเพจด้วยนะคะ กด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งแล้วมาเจอกันใหม่กับคลิปหน้า วันนี้ก็ สวัสดีค่ะ บาย มาต่อสำหรับน้องกลุ่มดอกไม้นะคะ เลือกดอกไม้แล้วก็เลือกไพ่แบบสลับกันด้วยเนาะ มีทั้งโรแมนติกแล้วก็มีทั้งตัวของ Crystal Vision ด้วย อ่ะ มาดูกันนะ อย่างแรกขอดูตัวตนของน้องดอกไม้ทั้งหมดเลยนะคะ กลุ่มนี้คือกลุ่มดอกไม้ อลิสขออนุญาตเรียกเป็นน้องดอกไม้ ทุกๆคนคือน้องดอกไม้ของอลิสนะ อ่ะ ขอดูความรู้สึกและการกระทำการ action กับความสัมพันธ์ครั้งนี้นะ คนนี้จะเป็นคนที่คุณแอบชอบ หรือเป็นคนที่คุณคุยอยู่ก็ได้แล้วรอการเป็นแฟนนะคะ ดูหน่อยเกิดอะไรขึ้นณปัจจุบัน Oh my gosh ก็ดูน่าจะคิดเยอะคิดแยะอยู่นะ ไม่รู้ว่าตอนนี้คุณคิดอะไรอยู่ แล้วก็คุณดูลังเลดูไม่มั่นใจกับความรักครั้งนี้เฉยเลย แต่อลิสต้องบอกว่าไอ้ความรู้สึกเนี้ยมัน ถ้ามองในด้านดีนะ มันจะเป็นในเรื่องของแบบเราคิดเพื่อจะมีการเปลี่ยนแปลงอะ มันเริ่มจะมีการเปลี่ยนแปลงในความสัมพันธ์แล้วแหละ คุณก็รู้สึกได้เนาะ ในตอนนี้มันอาจจะใกล้ช่วงเทศกาลหรือใกล้โมเมนต์ดีๆอะไรประมาณเนี้ย เรารู้สึกว่ามันจะมีการเปลี่ยนแปลงในตัวของการกระทำปัจจุบันนะคะ คุณอาจจะรู้สึกว่าเริ่มรุกหนักมากขึ้นสำหรับคนที่แอบชอบ รู้สึกแบบ อ่ะ ตรงๆ โพ่งๆไปเลยละกัน เอาแบบว่าไม่ปิดแล้ว ขี้เกียจ ไม่อยากแอบแล้ว ก็มีเหมือนกันความคิดของคุณ หรือบางทีก็แบบ พอเหอะ เบื่อแล้ว ไม่เอาแล้ว มาดูว่าไม่เป็นตัวเองแล้ว อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เลยมีความสับสน แล้วมีความการตั้งคำถามกับความรักความสัมพันธ์ครั้งเนี้ยเยอะอยู่เหมือนกัน แต่ถ้าใครเป็นคนที่นึกถึงคนที่แบบคุยแล้วได้เดทกันบ้างแล้วเนี่ย อลิสบอกตรงๆว่าเปอร์เซ็นต์สูง เปอร์เซ็นต์สูงมากๆของการเปลี่ยนแปลงความสัมพันธ์ เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าการเปลี่ยนแปลงความสัมพันธ์เนี่ยมันจะไปทิศทางที่ดี หรือไปในทิศทางที่คุณไม่ได้แบบตั้งใจไว้อะไรประมาณนี้เนาะ แต่เอาพื้นฐานก่อนความคิดความรู้สึกก็เริ่มที่จะจริงจังกันแล้วแหละ แล้วก็เริ่มที่จะโอเค รู้แล้วว่าเป้าหมายเดียวกัน มีการที่จะแบบไม่แฟนหรือแฟนก็ใกล้ๆนี่แหละ เออ ตายตายตาย มาดูฝั่งเขาแล้วกัน แต่ลิต้องบอกว่ากลุ่มสองอะลินั่งดูไพ่มาก่อนเนาะ แล้วลิรู้สึกว่ากลุ่มน้องดอกไม้ทุกคนเนี่ยอาจจะแบบว่า congratulation นะ เพราะฝั่งของเขาเองเนี่ย ว้าวเลย <laughs> The Lover ขึ้นมาด้วยนะคะ ฝั่งเขาความรู้สึกของเขาอะมันมีความรู้สึกที่ดีแล้วแหละ บางทีคุณแอบชอบอยู่แล้วคุณไม่รู้ตัวนะ ว่าเขาเองก็แอบมองแอบรู้สึกอะไรกับคุณอยู่เหมือนกัน แต่ด้วยความที่มันอาจจะมีเรื่องของสิ่งเร้าภายนอก บุคคลภายนอก สิ่งแวดล้อมทั้งหมดแหละนะคะ ทำให้บางทีเนี่ยมันไม่สามารถที่จะ action เนี่ยตรงไปตรงมากันได้ แต่ถ้าถามอลิสอ่านในใจเนาะ อ่านใจลึกๆเนี่ย ซึ่งเขาจะแสดงออกหรือไม่แสดงออกก็ได้ บางทีกลุ่มน้องดอกไม้ทุกคนอาจจะมี sense ที่ไม่เท่ากันเนาะ sense บางคนนี่แรงมากเลยอะ รู้เลยว่าแบบนางก็ชอบกลับแหละ แต่ว่าอาจจะยังไม่พร้อมทั้งคู่ หรือว่าเริ่มใกล้จะพร้อมแล้วนะคะ แปลว่าณความรู้สึกของเขาแอบดูคุณอยู่ หรือมีความรู้สึกดีอยู่ และถ้าใครแบบคุยกันแล้วได้เดทกันแล้ว อื ติดกับแล้วแหละ เขาหลงคุณแล้วเด้อ แต่บางทีด้วยที่กลุ่มที่สองมีความคิดเยอะ แล้วก็อาจจะด้วยตัวตนที่อลิสรู้สึกว่าคุณเป็นคนที่ต้องการความชัดเจนที่แบบ เออ ไม่ ไม่ชอบรอ ไม่ชอบอะไรที่ดูแบบยึกยักหรือว่าเยอะแยะอะ มันเลยทำให้ความรู้สึกมันแบบ เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายของคุณมันทำให้เขาก็รู้สึกสับสนไปด้วยนะคะ ก็ระวังนิดนึง ระวังเรื่องตรงนี้ ไอ้ความรู้สึกคุณกับเขาเนี่ยมันตรงกันแล้ว เราพูดตรงๆเลย ใครที่เป็นกลุ่มน้องดอกไม้เนี่ย ไม่ว่าจะแอบชอบแอบไกลแค่ไหน แต่ต้องเป็นคนที่ได้เจอกันหน่อยแล้วนะ หรือได้คุยกันหน่อยแล้วนะ มันถึงจะมีการ react กลับมา ถ้ามันแบบน้องดอกไม้ทุกคนคิดถึงคนที่แบบไม่เคยเจอกันเลย ไม่เคยคุยกันเลย ชอบเขาตามโซเชียล ตามติดตามเขาแค่นั้นน่ะ โดยที่เขาไม่รู้ตัวตัวเราเลยอะ ก็ต้องบอกตรงว่าเปอร์เซ็นต์มันน้อยอยู่แล้วนะคะ มันน้อย แต่ว่าถ้าคุณกล้าละกัน ถ้าคุณได้เลือกกลุ่มนี้แล้ว กลุ่มดอกไม้แล้ว ให้เริ่มรุกเข้าไปได้แล้ว เพราะว่าเขามีสิทธิ์ที่จะรู้สึกดีกับเรา เออ เพราะว่าคุณเนี่ยดูเป็นสเปคของเขา ดูเป็นคนที่เขาน่าจะต้องการ แล้วก็น่าจะเข้า เข้าหาเขาได้ง่าย เราพูดแค่นี้ละกันนะจ๊ะ และโอกาส อืม โอกาสที่จะได้เป็นแฟนเป็นอย่างไร ปัง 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 ไปเลยนะ ก็ไม่อยากจะอวย แล้วก็ไม่อยากที่จะทำให้เราเพ้อหรือฝันกลางวัน คือลิศมองได้เลยว่าใช้วิจารณญาณในการรับฟังคลิปนี้ให้ดีนะคะ ได้หรือไม่ได้ สำคัญที่ปัจจุบันและการ action การนั่งรอวาสนาเฉยๆ การนั่งรอให้เขามาบอกหรือรอให้เวลามันผ่านไปไม่ได้ กลุ่มที่สอง ฉันพูดเลยว่าโอกาสดีแล้วจ้า ในช่วงตั้งแต่วันที่คุณดูคลิปนี้นับไปประมาณ สองถึงสาม เดือน ใน สองถึงสาม เดือนนี้ มีโอกาสได้เป็นแฟนกับเขาชัวร์นะคะ แต่ต้องเป็นกลุ่มที่ได้เดทและได้คุยแล้วด้วยนะ ถ้าใครกำลังแอบชอบ สองถึงสาม เดือนนี้เข้าหาเขาได้แล้ว เพราะว่าโอกาสดีมันอยู่ในช่วงเวลานี้ ถึงแม้คุณจะไม่ได้ commit กันเป็นแฟน แต่อย่างน้อยค่ะ ความสัมพันธ์มันจะพัฒนาแน่นอน มันไม่ใช่คนที่คุณแบบเนี่ยนั่งแอบอยู่เฉยๆ นั่งแอบมองเขา จะไม่ใช่แค่นั้นแหละ จะมีการ react แค่ได้คุยมา แค่ได้แบบอะไรมาก็มี moment เออ ดังนั้นก็เลยฝากไว้สำหรับกลุ่มน้องดอกไม้ทั้งหมดเลย ดังนั้นอย่าหลง อย่าหลง เรากลับมาที่ตรงนี้ต่อนะคะ ได้เป็นแฟน แน่นอน มันมีเปอร์เซ็นต์ที่สูงมาก แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ หรือ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย อลิสไม่ขอฟังฟันธงแล้วกัน เหลือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ให้อลิสไม่แม่นบ้างนะคะ จะได้ไม่ฟันคอตัวเอง เออ แต่ว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หรือว่า สิบเปอร์เซ็นต์ ที่อลิสคิดว่ามันมีโอกาสที่จะไม่เนี่ย มันก็ต้องแบ่งให้กับกลุ่มที่รู้สึกว่าขาดความมั่นใจในตัวเอง เพราะว่าสิ่งที่ไพ่แนะนำนะ กลุ่มน้องดอกไม้ที่จะได้เขาเป็นแฟนจะต้องมีลักษณะมั่นใจในความรักของตัวเอง มั่นใจในตัวเอง แล้วก็ไม่ฟังอะไรที่มันดูแบบ อะไรอะไรที่ใครมาหยิบยื่นหรือบอกตรงนั้นตรงนี้แล้วเชื่อแล้วไหล No จะต้องเป็นคนที่ควบคุมความรักของตัวเองได้ ฟังนะคะ คนที่จะได้เขาเป็นแฟน ไม่ว่าตอนนี้คุณจะเป็นใคร คุณต้องมีลักษณะอย่างที่อลิสบอกไป คุณถึงจะได้เขาเป็นแฟน ถ้าคุณยังไม่ได้เป็นอย่างที่อลิสบอกหรือลักษณะที่บอก อาจจะได้แค่โมเมนต์นะคะ หรือนะคะ อาจจะได้ขยับความสัมพันธ์ไปอีกขั้นหนึ่ง ดังนั้นลองปรับตัวเองให้เป็นลักษณะอย่างที่อลิสบอกไป ปรับให้เป็นตัวเองนะ ไม่ต้องเป็นเหมือน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่เอาให้มันดูแบบว่าเป็นตัวเราเป็นตัวเขา แล้วก็ให้เกียรติกัน แค่นั้น สำหรับกลุ่มนี้ก็ congratulation ไว้ในล่วงหน้าครั้งนี้ด้วยว่าคุณมีโอกาสที่จะได้เขาเป็นแฟนนะ แต่ว่าทั้งหมดแล้วนะคะ ก็มีในความว่าบาปบุญวาสนาไม่เท่ากันเนาะ หลายคนอาจจะเป็นกลุ่มสองที่สมหวังและไม่สมหวังในคลิปนี้ แต่ลิก็ต้องบอกแหละว่าส่วนใหญ่สมหวังแน่นอน อ้าว สาธุ เก้าเก้า คอมเมนต์กันได้เลยนะคะ และถ้าใครชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กำลังใจ กด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ มาเป็นครอบครัวเดียวกัน ช่วยสนับสนุนอลิสช่องทางหนึ่งก็คือทางแฟนเพจนะคะ เข้าไปติดตามที่ทางแฟนเพจ แล้วก็ดูไพ่ส่วนตัวนะคะ inbox ทางแฟนเพจได้เลยนะจ๊ะ มี ไอ จี ด้วย ไปตามให้หมดนะ ขอบคุณมากๆเลย มาเจอกันใหม่กับคลิปหน้าวันนี้ก็ สวัสดีค่ะ บาย สำหรับนะคะ กลุ่มที่สาม หรือกลุ่มน้องแมวนั่นเองเนาะ ใครเลือกน้องแมวบ้างเอ่ยนะ เลือกไพ่แบบ Crystal Vision Tarot ทั้งหมดเนาะ หลังไพ่สวยมากๆเลย อลิต้องบอกว่าอลิชอบสำหรับนี้เพราะว่าหลังไพ่เลยเนาะ เอาไว้ถ่ายรูปสวยๆชิคๆได้ด้วยเวลาถือไพ่อย่างนี้จริงปะ <laughs> โอเค เรามาเข้าสู่โหมดของความรู้สึกก่อนเลยละกันนะคะ สำหรับกลุ่มน้องแมว ขอเรียกน้องแมวละกันนะ น้องแมวทุกคนในกลุ่มนี้เรามาดู คืออลิสอะนั่ง นั่งทำความเข้าใจกับไพ่ก่อนเนาะ ก่อนจะเอามาพูด แล้วก็สิ่งที่เห็นตอนนี้อลิสต้องบอกว่ากลุ่มน้องแมวหลายๆคนเนี่ยดูแบบไม่เป็นตัวของตัวเองแล้วแหละ แล้วก็ตอนนี้มีเรื่องของการตัดสินใจเข้ามาเยอะ ความรักมันไม่ได้สวยหรูขนาดนั้นน่ะ กลุ่มนี้นะ จะเป็นกลุ่มที่ค่อนข้างสับสนใน ในสภาวะของความสัมพันธ์มากๆ บางคนอาจจะอยู่ในกลุ่มของคนที่ชอบคนมีเจ้าของ หรือมีคนมีเจ้าของมาแล้วมาแบบวุ่นวายกับเรา มันมีความผิดอยู่ มันมีความแบบ ผิดที่ผิดทาง ผิด เขาเรียกผิดถูกอะ มัน อลิสเลยรู้สึกว่ากลุ่มนี้ก็เลยไม่รู้ไม่เข้าใจตัวเอง แต่บางคนนะ ไม่จำเป็นต้องเป็นคนที่มีเจ้าของมา แต่อลิสก็ต้องบอกว่าเป็นเรื่องของแบบความรู้สึกของคุณเองที่คุณไม่ได้คิดจะอยากมีแฟนหรือไม่ก็เจ็บกับความรักมามากๆ จนบางทีมันกลัวความรักไปหมด เกิดการตัดสินใจในความความสัมพันธ์ครั้งนี้เนาะ ใครที่แอบชอบอยู่เนี่ยก็จะชอบโทษตัวเองหรือโทษแบบว่าเราคงไม่ดีพอหรือเราอาจจะไม่เหมาะกับเขา ก็คือมีความไม่มั่นใจเนาะ เกิดขึ้นกับเรา มีการตัดพ้อ มีความวุ่นวายใจอะ ถ้าเราพูดง่ายๆนะ สำหรับตัวตนตอนนี้นะ ตัวตนตอนนี้ แล้วก็มุมมองของความรักด้วย แล้วก็น้องแมวทุกๆคนเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะแบบว่า เอาไงเอากัน ก็คือตอนนี้มันเป็นช่วงเวลาที่คุณรู้สึกว่าเป็นก็เป็น เป็นก็ได้ แล้วก็คุณเองอาจจะรู้สึกว่าคุณตัดสินใจของคุณมาแล้ว แต่ แต่คลิปนี้อาจจะมาฟัง ฟังแบบฟัง ฟังไปอย่างนั้นก็มีนะ คือเรารู้สึกว่า คุณรู้สึกคุณตัดสินใจเรียบร้อยแล้ว แล้วก็คุณไม่ได้แคร์ว่าคำตอบของคลิปนี้จะเป็นอย่างไร แต่ก็มีความหวังในใจ หรือไม่ก็ไม่ได้อยากมีความหวังตรงนี้เหมือนกัน มีคำถามเกิดขึ้นเยอะแน่ๆ ถ้าอลิสอ่านไพ่กลุ่มนี้ไปแล้วนะ แต่เรามาดูฝั่งเขาหน่อยละกัน เพราะฝั่งน้องแมวเองเนี่ยค่อนข้างที่จะ คนสับสนวุ่นวายเนาะ แต่ฝั่งคนที่คุณคิดถึงอยู่เนี่ยเขาเป็นอย่างไรเนาะกับความสัมพันธ์ครั้งนี้ เอาจริงๆเนี่ยเขานิ่งมากเลยใช่ไหม คุณเลยเป็นแบบนี้ เขามีทั้งความนิ่ง เขามีทั้งความแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ ดูไม่สะทกสะท้าน หรือบางทีก็ดูเป็นตัวเอง ดูคุมเกม ดูคุมคุณ คือเอายังไงก็ได้ ยังไงคุณก็ต้องอยู่ตรงนี้ คือเขาสามารถทำให้คุณรู้สึกว่า คุณต้องอยู่ตรงนี้อะ เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าตอนนี้คุณอยู่ในสถานะไหน บางคนอาจจะซับซ้อน ซ่อนเงื่อน หนึ่ง สอง สาม สี่ งงไปหมดว่าตอนนี้เราเป็นใคร เรายังไง ความสัมพันธ์เราจะเป็นไง เพราะว่าเขาทำอย่างนั้น เขามั่นคงในความรู้สึกเขาค่ะ เพราะเขาก็ต้องการคุณอยู่ อลิก็ต้องบอกตรงๆว่าเขาก็ต้องการคุณ เขาไม่ได้แบบว่าผลักไสไล่ส่งเรา แต่ก็ไม่ได้ให้สิ่งที่เราต้องการได้จริงๆ กลุ่มนี้ก็เลยเป็นกลุ่มที่ซับซ้อนที่สุดนะคะ ใครเลือกน้องแมวซับซ้อนสุดๆ แต่ถ้าใครฟังแล้วแล้วบอกไม่เห็นจะซับซ้อนตรงไหนเลย ไปลองเลือกไพ่ใหม่นะคะ ทำสมาธิใหม่แล้วลองเลือกดีๆ น้องแมวอาจจะไม่ใช่กลุ่มของคุณ เพราะว่ากลุ่มนี้จะเป็นกลุ่มเฉพาะมากๆ ใครเลือกกลุ่มนี้พูดตรงๆว่า เฉพาะคนจริงๆ เพราะมันเป็นเรื่องของเฉพาะทาง มันไม่ใช่ว่าใครทุกคนจะโดนแบบคุณเลยนะ แล้วก็ต้องพูดได้คำนึงว่ากลุ่มเนี้ยจะพูดกับคนอื่นได้ว่า ไม่เจอแบบฉันไม่ไม่เข้าใจหรอก หรือบางทีก็อาภัพรักจังเลยฉัน ทำไมฉันถึงเป็นแบบนี้ เจอความรักที่เจ็บและหนักหนาสาหัสมามากๆนะคะ อ่ะ เราก็เลยสรุปว่าฝั่งความรู้สึกเขาเนี่ย เขาก็มีความรู้สึกที่อยากควบคุมคุณนะ แต่ว่ายังไม่ได้ว่าต้องการอะไรคุณมากมายขนาดนั้น แล้วก็ไม่ได้ต้องการให้ใครมาเป็นเจ้าเข้าเจ้าของ เพราะเขาจะเป็นคนคุมเกมทั้งหมดเลยนะ อ่ะ โอกาสละ โอกาส โอกาสที่จะได้เป็นแฟนนะคะ ตามคำถามเลย คือ ก็มีโอกาสเปลี่ยนแปลง เป็นแฟนก็ได้ อลิพูดจริงๆนะ เป็นกลุ่มที่อลิอาจจะไม่มั่นใจกับคำตอบเลยอะมันเปลี่ยน มันเปลี่ยนแล้วมันพลิกไปได้หมดเลยอะ คุณจะโกรธอลิสไหม ถ้าอลิสต้องบอกว่า ก็เป็นไปได้ที่คุณจะได้เป็นแฟนเขา แล้วก็เป็นไปไม่ได้ที่คุณจะไม่ได้เป็นแฟนเขา มัน มันไม่ได้เป็นแบบ part ที่ฟันธงขนาดนั้น เป็นกลุ่มที่ คุณต้องทำทุกอย่าง มันจะเป็นเรื่องของการแบบต้องแตกหักก่อน แตกหักในที่นี้ไม่ใช่ว่าไปทะเลาะกับเขานะ แตกหักจากความรู้สึกของตัวเอง แล้วก็แตกหักกับความรู้สึกของเขาว่า ณ ตอนนี้เราเป็นใคร เราทำอะไรอยู่ ความสัมพันธ์เราอยู่ตรงไหน สำหรับใครที่แอบชอบแบบโสดแต่แอบชอบเขา ยังไม่ได้มีโมเมนต์อะไรมาก คนนี้มีอิทธิพลกับคุณมากจนบางทีคุณสูญเสียตัวตนเกินไปนะคะ อลิสอยากให้คุณกลับมาที่ตัวเองก่อนนะคะ เพราะว่าไม่งั้นน่ะ มันถลำลึกไปแล้วเนี่ย คุณจะเจ็บเหมือนอะไรนะ เขาเรียกว่า อกหักเองอะรักเองอกหักเองโดยที่ฝั่งนั้นก็ยังไม่ได้รู้อะไรเลยเนี่ยคนแอบชอบจะอยู่ในโซนแบบนี้แหละแบบว่าร้องไห้เป็นเผาเต่าเลยคือแต่ว่าเขาไม่ได้รับรู้อะไรเลยคือเขาก็ใช้ชีวิตของเขาแต่คุณไม่ทำอะไรเลยคุณไม่ได้เริ่มอะไรเลยจุดแตกหักก็เกิดกับตัวเองเอออะไรประมาณนี้แต่ใครที่แบบว่ามีตัวละครแล้วอะหรือได้เดทกันแล้วอลิก็ต้องบอกตรงๆอลิตอบไม่ได้ ห้าสิบห้าสิบ คุณเป็นแฟนเขาได้และคุณก็อาจจะไม่ได้เป็นแฟนเขาก็ได้มันมีความผิดถูกอะผิดที่ผิดทางผิดเวลาที่ลิศบอกไปไงว่าถ้าวันนี้เป็นคนที่เขามีเจ้าของแล้วคุณต้องไปเป็นมือที่สาม มันก็เลือกตามนั้นอะแต่บางคนอาจจะบอกว่าเรายอมที่เราจะอยู่ตรงนี้เรายอมที่เราจะเป็นความรักแบบนี้ดังนั้นค่ะทุกคนไม่เท่ากันน้องแมวของอลิสมีมีไม่เท่ากันจริงๆเลเวลไม่เท่ากันอยู่แล้วกับความรักที่เจอแต่ส่วนใหญ่อลิสขอมองตรงกลางนะกลุ่มนี้โดนอิทธิพลได้ง่ายนะคะรักแล้วรักเลยรักจริงคือบูชาความรักอะไรประมาณนี้นะคะดังนั้นกลับมารักตัวเองละกันเพราะว่าตัวโอกาสเรามองว่ามัน ห้าสิบห้าสิบ นะอ่ะให้ไพ่ได้เตือนแล้วให้ไพ่ได้บอกนิดนึงละกันว่ากลุ่มนี้จะเป็นยังไงต่อไปละกัน ก็ถ้าแนะนำคงแนะนำว่าอย่าเร็วเกินไปละกันไปอย่างช้าๆแล้วก็ถ้าเรารู้สึกถลำลึกเนี่ยให้ดูว่ามันเป็นการถลำลึกแบบเราคิดไปเองหรือเปล่านะคะเรื่องของคนสองคนเรื่องของความรักมันเป็นเรื่องของคนสองคนอะมันจะต้องควบคู่ไปด้วยกันไม่ใช่ว่าคุณคิดเองเออเองคนเดียวแล้วคุณก็ตัดสินทุกอย่างไปเองคนเดียวหรือไปฟังคนนั้นคนนี้เข้ามาโดยที่เราตัดสินเขาไปก่อนจำไว้นะคะกลุ่มน้องแมวทั้งหมดความรักคือคุณกับเขาแค่นั้นคนอื่นไม่มีสิทธิ์และไม่เกี่ยวถ้าคุณจะตัดสินใจผิดหรือพลาดให้ตัดสินใจจากสิ่งที่คุณรู้ด้วยตัวของคุณเองไม่ใช่จากคำพูดคนอื่นไม่ใช่คำพูดของอลิสด้วยต่อให้อลิสบอกว่าตอนนี้คุณยืนอยู่ผิดที่แต่ถ้าคุณจะเลือกยืนอยู่ตรงนี้อลิสไม่มีสิทธิ์ไปดึงคุณมา คุณต้องเดินออกมาเองแค่นั้นนะคะกลุ่มน้องแมวก็เลยมองว่าเป็นกลุ่มที่ ห้าสิบห้าสิบ โอกาสที่เราจะไปเป็นแฟนเขามันมีได้แต่ต้องถูกต้องถูกที่ถูกทางและถูกเวลา ถ้ารอได้รอถ้ารอไม่ได้ถอยเพราะความรักครั้งต่อไปมีคลิปอีกหลายคลิปเลยที่จะเป็นเรื่องราวของความรักเนาะของตัวเองกลับไปดูที่ช่องของอลิสได้นะแล้วก็เนี่ยอย่างตอนจบอลิสทิ้งทิ้งคลิปไว้ให้เลือกฟังเลือกอ่านนะคะแล้วก็เอาคำของอลิสเนี่ยไปลองประมวลผลดูทบทวนดูละกันอลิสไม่ขอตัดสินให้นะหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับน้องแมวทุกคนเป็นกำลังใจให้ถ้าตอนนี้ใครยืนอยู่ผิดที่ผิดทางแล้วอึดอัดนะคะออกมาเนาะยังมีอลิสยืนอยู่ตรงนี้นะคะเล่าคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะแล้วก็ให้เพื่อนๆมาให้กำลังใจเพื่อนๆด้วยเวลาเราอ่านคอมเมนต์ของเพื่อนๆอย่างเงี้ยค่ะถ้าใครเจ็บเนี่ยเราลองฝึกให้กำลังใจกันนะคะโลกจะได้รู้สึกสงบสุขด้วยเนาะโลกสวยปะแต่เราก็ต้องยืนอยู่บนโลกสวยแบบนี้แหละเนาะ <laughs> โอเคค่ะสำหรับน้องแมวทั้งหลายเนาะกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้อลิสด้วยนะใครยังไม่ได้กด subscribe กด subscribe สำคัญคือกดกระดิ่งด้วยนะจ๊ะ แล้วมาเจอกันใหม่กับคลิปหน้าวันนี้ก็ สวัสดีค่ะ บาย